สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ครับ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะวันนี้กลับมาเจอกับคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องและคำถามที่ถามเข้ามาว่าเครื่องสำอางประจำบ้านดิฉันก็คิดอะไรคือเครื่องสำอางประจำบ้านดิฉันก็เลยคิดว่าอ๋อคุณหมายถึงเหมือนยาสามัญประจำบ้านหรือเปล่าที่แบบว่าดิฉันต้องมีตลอดเวลาเหมือนประมาณว่ากันตายอ่ะใครเป็นใครตายคือต้องมีเครื่องสำอางอันนี้นะคะวันนี้ก็เลยรวบรวมเครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางสามัญประจำบ้านเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนะคะลองคุณผู้ชมดูนะคะหลายๆคนก็คงรู้อยู่ในใจแล้วแหละว่าหลายๆอันที่ไปหยิบมาพูดในวิดีโอของเบสหลายๆครั้งนะหรือไม่คุณก็คงมีอยู่ในคอลเลกชันของคุณอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เลยมาแนะนำว่าดิฉันจะต้องมีเครื่องสำอางอะไรที่กันตายและเป็นสามัญประจำบ้านติดกลุ่ไว้ตลอดเวลานั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะถ้าคุณกดกระดิ่งคุณจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะก็เบสเลือกมาหลายตัวด้วยกันนะคะบางอันก็มีสองอันบางอันก็มีหลายอันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเบสก็จะรวมๆทั้งของถูกแล้วก็ของแพงนะคะก็คงไม่ได้พูดว่าจะมีของแพงอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเอออะไรมีแต่ของแพงอย่างเดียวนะคะก็มีของถูกด้วยแล้วก็ของแพงด้วยนะคะบางอันก็เป็นซื้อไซส์เล็กนะคะเพราะว่าใช้ไซส์ใหญ่ไม่หมดนะคะคุณผู้ชมก็ขอเริ่มที่อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ แม็ก ค่ะอันดับแรกนี่คือ แม็ก เลย อันนี้คือ แม็ก Strobe Cream นะคะ อันนี้ไปซื้อเป็นหลอดเล็กนะ ใช้ได้นานมากประมาณปีแล้วอะนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นหลอดที่สองแล้วนะคะ คือใช้มาตลอดเลย เหตุผลที่เบสชอบ แม็ก Strobe Cream เนี่ย เพราะว่ามันมีความฉ่ำมากเวลาเราทาลงไปเนี่ย คุณผู้ชมดูดิว่า พอเราทาไปปุ๊บ ผิวบริเวณนั้นของเราเนี่ยคือมีความฉ่ำความอลังการ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น performance ของหน้าเราได้ดี คุณผู้ชมดูเลยเห็นปะมันให้ performance ของหน้าเราได้ดีนะ เวลาสมมุติว่าเราถ่ายรูปหรือว่าเวลาเราออกแดดเนี่ย ผิวผิวของเราเนี่ยมันดูสวยดูฉ่ำนะคะ และที่สำคัญคือเบนรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วหน้ามันชุ่มชื้นแล้วรู้สึกว่าหน้าเราจะไม่ dry out นะหน้าเราจะไม่แห้งเลยเบนก็รู้สึกประทับใจมากๆ และคิดว่าถ้ามันหมดเนี่ยเบนก็ต้องซื้อเก็บไว้นะคะ แต่ซื้อไซส์เล็กก็พอนะคะ เพราะไซส์เล็กก็ สามสิบมิลลิลิตร นี่ก็คือใช้ได้นานแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อไซส์ใหญ่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ primer อันหนึ่งที่เบสคิดว่าเบสต้องติดบ้าน หลายๆคนก็คงคิดถึง Benefit Professional แต่คือเบสใช้อันนั้นแล้วเบสรู้สึกว่าเนื้อมันอะไปอุดตันแล้วก็มันแห้งเกินไปสำหรับหน้าเบสนะ เบสก็เลยเลือกเป็นอันนี้มานะคะ เป็น No Problem Primer ของ S เอ่อ Touch In Sol นี่นะคะคุณผู้ชมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเป็นไวรัลกระแสมากในสังคมทั้ง beauty เอ่อทั้ง beauty guru เมืองนอกและ beauty guru คนไทยเนี่ยก็คือพูดกันมากเลยนะคะเบสก็ซื้อมาใช้แล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันต้องอยู่ในกลุ่มเราตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เบสคิดว่ามันไม่น่าจะมีขายแล้วนะคะ แต่คิดว่าตอนนี้เบสมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วขวดหนึ่งเพราะฉะนั้นเบสก็เลยไม่ซีเรียสนะคะถ้าไม่มีขายแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาอันใหม่ก็ได้นะคะ แต่ในช่วงนี้คือเรายังมีใช้และเราก็อุ่นใจมากที่มีเขาอยู่ในคอลเลกชันของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะว่าด้วยเรื่องของรองพื้นนะคะหลายคนที่อยู่ใน beauty community มาตลอดเวลาหรือว่าคุณที่ชอบรักในเรื่องของ beauty เนี่ยคุณรู้ดีอยู่แล้วว่ารองพื้นสองยี่ห้อนี้คือรองพื้นที่ดีและเบสคิดว่าหลายบ้านตอนนี้ก็มีรองพื้นสองยี่ห้อนี้เป็นรองพื้นสามัญประจำบ้านนั่นก็คือ Nashear Gold แล้วก็ Make Up Forever เอช ดี Foundation นั่นเองนะครับคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมดูอันแรกก่อน อันนี้คือ Nashear Gold วันที่คุณต้องการ look dewy ฉ่ำเป็นสาวเกาหลีแต่ไม่มันเมือกเขาบอกว่าไม่มันเมือกก็คือที่สำคัญคือเวลาใช้ลงไปเนี่ยคุณจะหน้าสวยแล้วหน้าคุณเนี่ยจะดูเป๊ะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะใช้วันทั่วๆไปได้นะคะคุณผู้ชมออกจากบ้านไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดไปอะไรแบบนี้แต่ถ้ากันตายว่าต้องไปงานคืนนี้เลยเนี่ยเบสก็จะเลือกอันนี้เลยนะครับเป็น Make Up Forever Ultra เอช ดี Foundation นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เบสทั้งสองอันนี้เนี่ยเบสใช้หมดไปสองขวดแล้วแล้วนี่คือคือคือก็คือขึ้นขวดที่สามเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็น Foundation ที่เราสามารถใช้ได้ตลอดกาลตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมเบสก็ใช้ทั้งสองอันสลับสลับบางทีไปงานก็คือใช้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าโอกาสแล้วแต่อะไรนะคะแต่คิดว่าเบสคิดว่าหลายคนเนี่ยคงมีรองพื้นสองตัวนี้เนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะสองรองพื้นสองอันนี้เนี่ยเบสคิดว่าก็ยังหาซื้อได้ใน Sephora อยู่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคอนซีลเลอร์นี่เบสคิดว่าเบสเป็นคนที่หาคอนซีลเลอร์ให้ตัวเองยากแบบยากมากเพราะเรารู้สึกว่าการหาคอนซีลเลอร์นี่เรื่องสำคัญคือเรื่องของสีใช่ไหมคุณผู้ชมแต่เบสก็ไปเจอทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็ corrector ที่เบสชอบนะคะคุณผู้ชมมาเลยค่ะมาทั้งสองอันเลยค่ะพูดถึง corrector ก่อนนะคะนี่เลยคุณผู้ชมคงสงสัยว่าอะไรเดี๋ยวเบสคุณผู้ชมดูนะคะหน้าตา นะอันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะและนี่คือ Becca Under Eye Brightening Corrector นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็น Corrector ที่ไว้ปกปิดใต้ตาก่อนที่เราจะทาคอนซีลเลอร์คุณผู้ชมครับบางทีใต้ตาเราเนี่ยผิวไม่สม่ำเสมอหรือว่าผิวมันอาจจะคล้ำเกินไปการที่คุณใช้แค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะปกปิดไม่ได้เนียนเท่ากับคุณมี corrector เพราะฉะนั้นแล้ว corrector นี้ไปใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันสวยแล้วมันปังอ่ะคุณผู้ชมแล้วทำให้รู้สึกว่าใต้ตาเราเนี่ยมีความ illuminate แล้วเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันดูเป๊ะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนคอนซีลเลอร์อันนี้คือไม่รู้หลอดที่เท่าไหร่แล้วแล้วเบสก็บอกว่างงมากเลยคือเราต้องบินต้องบินถึงจะซื้อได้คือไปซื้อที่ King Power นะทุกครั้งที่เบสไปบินเบสก็จะซื้อคอนซีลเลอร์อันนี้กลับมาและนี่คือ Color Stay Concealer เอ่อเป็นสี medium นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่มี wand ที่สวยแล้วก็ wand ที่ดีแล้วทุกอย่างมันคือมัน simple แต่มันสวยมันปกปิดได้ดีเบสก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมีติดบ้านไว้ตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ช่วงนี้ไม่ได้บินนะก็เลยแบบว่าจะแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเพราะช่วงนี้อยู่บ้านใช่ไหมก็จะงกๆในการใช้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวน้องหมดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะถ้าว่าด้วยเรื่องของแป้งหลายๆคนก็คงจะมี Laura Mercier อยู่ติดบ้านแต่เบสเองเนี่ยไปใช้ Laura Mercier มาหนึ่งอันแล้วเบสก็รู้สึกว่า Laura Mercier เป็นแป้งที่มันค่อนข้างที่จะแห้งเกินไปสำหรับผิวหน้าของเบสและที่สำคัญคือคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วแป้งมันดูดความชุ่มชื้นจากหน้าเราเพราะฉะนั้นแล้ว why not ทำไมล่ะที่เราจะไม่ใช้แป้งที่ช่วยเสริมให้หน้าเราดูผ่องขึ้นมานะคะเบสชอบมากชอบแบบอ๋อตายตายตายและนี่คือ Chanel ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือ Chanel Loose Powder นะคะเป็นเอ่อเป็นเอ่อ Natural Finish Loose Powder คุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่บ้านออกนอกบ้านทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นถ้าเป็นไม่ต้องเดินทางเพราะมันอันใหญ่เราเดินทางเราจะใช้เป็น press ใช่ไหม เบสจะต้องใช้อันนี้ตลอดเลยแล้วก็เซ็ตหน้ารู้สึกว่าเห็นไหมทุกครั้งที่เซ็ตเนี่ยหน้าเราจะเนียนนวลและรู้สึกว่าหน้าเราสวยนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่สำคัญคือข้างในเนี่ยมันไม่ได้เป็นแป้งที่แบบเนื้อเนียนไปอย่างเดียวอะมันมีการผสมของ shimmer เล็กมากนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าหน้าของคุณเนี่ยดูผ่องแล้วก็สวยตลอดวันและเบสฟันธงว่าใครก็ตามที่ซื้อนี้มาเนี่ยจะต้องชอบมากเลยนะคะคุณผู้ชมหลายคนติดอยู่ว่าโอ๊ยตายแล้วพี่คะชาแนลราคามันช่างแพงเหลือเกินคุณผู้ชมคะใจเย็นนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้แพงขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมหารกับปริมาณรู้สึกว่าราคาจะประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เนี่ยแต่ปริมาณคือสามสิบกรัมคุณใช้ได้ประมาณครึ่งปีอะเพราะคุณใช้แค่ตอนเช้าอย่างเดียวถูกไหมแล้วก็ tap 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 ไปบนหน้าครึ่งปีคุณใช้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นกระปุกที่ห้าแล้วนะคะแล้วคิดว่ามันต้องติดบ้านตลอดเวลาคือแบบต้องติดบ้านตลอดเวลาเนี่ยนะคะถ้าหมดคือต้องซื้อเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแบบไม่สามารถหาอะไรมาทดแทนชาแนลตรงนี้ได้จริงๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะว่าเรื่องของ blush on ค่ะคุณผู้ชมเบสก็มานั่งคิดว่าอืมอันไหนหรอที่เราหยิบ blush on ไปเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดูว่าทริปไหนเราหยิบอะไรไปนะคะแล้วก็บุญบาปค่ะมาตกที่อันนี้และมันก็ใช่จริงๆนะคะและนี่คือ Becca ค่ะคุณผู้ชมนี่คือ Becca Mineral Blush นะคะสี Songbird คุณผู้ชมเบสจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคือเบสเคยซื้ออันเล็กๆมามันจะอยู่ในแถมในกับเซตอะไรสักอันหนึ่งอะเบสก็ซื้ออันเล็กมาใช่ไหมพอเราซื้ออันเล็กมาปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปอเมริกาใช่ปะเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเราซื้ออันใหญ่เลยแล้วกันก็เลยซื้ออันใหญ่มาแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาปัดเนี่ยสีมันจะสวยมากเหมือนกับสีที่เราปัดอยู่วันนี้เรารู้สึกว่ามันให้ความเนียนให้ความนวลกับหน้าเรารู้สึกว่าเมื่อแสงแดดสาดส่องมาเนี่ย มันไม่ มันไม่ มันไม่จำเจอ่ะมันไม่เก่าอ่ะคุณผู้ชมรู้ป่ะสีมันดูไม่โบราณอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วพอสีมันดูไม่โบราณเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะต้องมาพูดให้คุณผู้ชมฟังว่านี่คือสามัญประจำบ้านจริงๆนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับพูดถึง bronzer หลายๆคนคงมี bronzer ในดวงใจไม่ว่าจะเป็นนาลากูน่า หรือว่าจะเป็นฮูล่านะคะเป็น bronzer ของ Benefit หรือว่าไม่ก็จะเป็น The Balm Bronzer นะแต่เบสก็ไม่ได้ชอบอะไรเหล่านั้นเลยนะฮะใช้แล้วแล้วก็สีของ bronzer เนี่ยมันไม่ใช่ bronzer บางอันก็เป็น contour ไปใช่ไหมแต่เราต้องการ bronzer ให้หน้าเราดูแบบว่าดูอาบแดดดู look ผู้ดีอะ Anastasia ค่ะ อันนี้เป็นอันที่สองแล้วคุณผู้ชมและนี่คือ Anastasia เป็น powder bronzer นะคะคุณผู้ชมสีที่เบสใช้นั่นก็คือสี Lit Amber นะคะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมอันนี้ที่สองแล้วก็คุณผู้ชมดูสิว่าผลงานในการใช้ใครจะใช้หมดเนี่ยดิฉันเป็นคนที่ใช้ bronzer แบบว่าเกลี้ยงและที่สำคัญคือตอนที่มันกำลังจะหมดเนี่ยหลายอันแตกไปแล้วแต่นี้ไม่แตกเลยนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเขาทำแผ่นยึดของ bronzer มาเนื้อได้แน่นดีนะคะ ถ้ามันแตกแปลว่าเนื้อมันไม่แน่น เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็น bronzer เนื้อแน่น แล้วเป็น bronzer ที่ใช้แล้วคุ้มเนี่ยถึงนี้แล้วยังไม่แตกเลยนะคะ และเบสก็จะซื้ออันที่สามแน่นอนถ้าเขาไม่ discon นะแต่ถ้าเขา discon แล้วเขาออกอันใหม่มาเบสก็จะลองอันใหม่ดูนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะไฮไลท์ติดบ้านคุณคะคุณรู้ว่าไฮไลท์ติดบ้านของคุณคืออะไร ยี่ห้อเดียวจริงๆนะเบสถามหลายๆคนละหลายๆคนก็บอกว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้อที่ใช่สุดนั่นก็คือ Becca นั่นเองนะคะคุณผู้ชมไฮไลท์จาก Becca เบสชอบทุกสีเลยจริงๆเราก็สะสมทีละสีทีละอันใช่ไหมแต่คุณผู้ชมนะด้วยความที่แบบราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณต้องซื้อทุกอัน คุณต้องเสียเงินเท่าไหร่กับไฮไลท์แบรนด์เดิมๆที่คุณใช้นะคะ แต่เราพยายามจะซื้อแต่บางครั้งก็ซื้อไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะ อันนี้เบสมีอยู่หลายสีเหมือนกันนะในนี้ก็คือเป็นไฮไลท์นะคะ เป็นสีที่เบสใช้และเบสชอบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีในนี้มีสีที่เบสชอบเป็นไฮไลท์เลยก็คือสีแน่นอนมี Rose Quartz กับสี Opal นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสี Champagne Pop เอาจริงๆเลยนะ อันนี้ซื้อเพราะแพ็กเกจและที่สำคัญคือ ซื้อมาแล้วก็ไม่กล้าใช้อ่ะเพราะว่าลายข้างในมันลวดลายดูแบบดูอลังการมากเลยนะคะ และนี่คือเป็นไฮไลท์สามัญประจำบ้านของเบสเลยที่เบสจะต้องมีไว้ตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับว่าเรื่องของอายแชโดว์หลายๆคนก็คงติดตามเบสตลอดเวลาว่าเบสเป็นคนชอบแต่งตาสีชมพู และอายแชโดว์ที่สามัญประจำบ้านของเบสและเบสคิดว่าคงสามัญประจำบ้านของทุกคนนั่นก็คืออายแชโดว์ของ Urban Decay ไม่ว่าจะเป็น Naked หนึ่ง Naked สอง Naked สาม หรือว่า Naked Cherry Naked Reloaded หรือว่าที่เขาออก Naked Honey มานะคะแต่เบสขอเลือกเป็น Naked Cherry ค่ะคุณผู้ชม มีความ cherry ในตัวฉันนะแก เป็น Naked Cherry เพราะว่าเป็นคนชอบแต่งตาสีชมพู ถ้าคุณสังเกตหลาย ๆ คลิปเนี่ย ดิฉันจะชอบแต่งตาสีชมพู และแน่นอนคือเขาจะต้องมาแน่ ๆ นะคะ คุณผู้ชมนั่นคือ Naked Cherry นะคะ สีทุกอันคือสวยมาก แล้วมันให้ความฉ่ำๆบ่มๆอ่ะ ให้ความไม่แบบเอะอะแบบโอ้ฟุ้งฟริ้งอ่ะ มันให้ความบ่มให้ความฉ่ำให้ความดูเป็นสาววัยไม่รุ่นเกินไป แล้วก็ไม่แก่เกินไปคือวัยกลางคนนิดนึงอะไรแบบนี้ก็คือไม่ตอแหลเกินนะคะ เป็นสีที่ใช้ออกงานสุภาพได้ใช้ออกงานร่าเริงใช้ได้ทุกงานนะคะ แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับ Naked Cherry อันนี้นะคะ สามารถดูได้ที่ Sephora นั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะและสิ่งสุดท้ายเนี่ยเบสค้นพบว่าตัวเองเป็นคนชอบลิปสติกอยู่แค่สีเดียวเท่านั้นในโลก คิดว่าอะไรก็ตามที่ออกสีประมาณแบบนี้มาเนี่ยเราจะต้องชอบ แล้วเราก็หาหลาย ๆ ยี่ห้อนะ ไม่มียี่ห้อไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าประทับจิตประทับใจเราทั้งหนึ่งราคา texture และทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มาเจอเขาคนนี้ค่ะ และนี่เขาคือเนื้อคู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่คือ Kiko Milano ปกติเบสจะไม่พกลิปในกระเป๋าเลย แต่นี่เป็นลิปแท่งเดียวที่เบสพกทุกวันในกระเป๋าจริง ๆ เวลาเราออกไปทำงานนอกบ้าน นี่คือ Kiko Milano สี สี่สามสอง คุณผู้ชมไหนคุณผู้ชมดูสีนะ คุณผู้ชมคือสีที่แบบว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากสีปากเรานะ แต่ทุกครั้งที่ทาเนี่ยจะมีคนถามแล้วก็ทักตลอด คุณผู้ชมคือคนทักตลอด คนทักแต่วันแรกที่เราซื้อเลยอะเพราะวันแรกที่ไปซื้อเนี่ยเบสก็ไปร้าน Chanel ใช่ไหมเขาก็ทักว่าแบบลิปอะไรทำไมสีสวยจังเลย แล้วก็บอกว่าโอ้ is it simple มัน simple มากเลย มันคือ Kiko Milano มันคือ Kiko Milano แล้วราคามันถูกมากอยู่ที่ แปด เหรียญเก้า เหรียญไม่ถึง สิบ เหรียญนะไม่จำไม่ผิดนะแล้วรู้สึกว่าประทับจิตประทับใจแล้วรู้สึกว่าถ้าจะได้ซื้อ Kiko Milano อีกเบสก็คงจะซื้อสีเดิม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนี่ยเบสก็จะซื้อสีออกน้ำตาล ออกน้ำตาลอมส้มแบบ น้ำตาลอะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราเบ้าหน้าเรามันเข้ากับสีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะและก็นั่นก็คือหมดไปแล้วนะคะทั้งหมดนั่นก็คือเป็นเครื่องสำอางสามัญประจำบ้านขอเน้นว่าเครื่องสำอางสามัญประจำบ้านนะคะคุณผู้ชม อี พี ถัดไปเบสจะกลับมากับแปรงสามัญประจำบ้านแล้วก็สกินแคร์สามัญประจำบ้านนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้เพลิดเพลินกับการเลือกช้อปปิ้งในช่วงที่คุณอาจจะ quarantine อยู่ที่บ้านนะคะคุณผู้ชมหรือใครที่ออกจากบ้านเนี่ยก็ stay safe นะคะอย่าลืมใส่มาสก์ออกจากบ้านด้วยนะคะคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและมีวันที่ดีๆค่ะแต่อย่าลืมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ